Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี Sport นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสามจดสองพันยี่สิบสี่ นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ตีเทิร์นเข้ามานะคะ คันนี้จัดได้เลยนะว่าสวยมากนะคะ ไมล์หลักพันเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะตกแต่งด้วยวัสดุนะคะ สีดำเงานะคะ แบบนี้แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ระยะมุมนะคะ ล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะ ขนาดขอบล้อนะคะ อยู่ที่ อาร์ สิบห้า ค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สีดำนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เขาจะเป็นกำมะหยี่นะคะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถเซตที่นั่งได้ถึงสองที่ด้วยค่ะ ตัวเบาะฝั่งด้านฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้ แอร์นะคะ หน้าจอรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัย cruise control ให้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เท่านั้นเองค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสบายนะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็คือใหม่ตรงนี้แบบนี้เลย คันนี้นะบอกได้เลยนะคะ ว่าเป็นรถบ้านตีเทิร์นนะ รถเข้าศูนย์ดูแลตลอดนะคะ และที่สำคัญคันนี้ยังเหลือ warranty ศูนย์อยู่นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังหารถมือสองนะคะ ที่ประหยัดนะคะจากป้ายแดงนะคะ ได้หลายบาทนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ ไฟเบรกดวงที่สามครีบฉลามหล่อๆนะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็สามารถพับแยก สี่สิบ หกสิบ ได้นะคะ แบบนี้เลย นี่แล้วก็มีสเกิร์ตสวยๆด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังมาอีกสี่จุดนะคะ หลังคานะคะก็นี่เลย ลง Kevlar มาเลยนะคะ หล่อๆ หลังคานะคะ หลังคา Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ดูคันนี้แล้วนะคะ แล้วถูกใจนะคะ ก็สามารถกดโทรเข้ามาสายด่วนหาไอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ